เช้าวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พศสองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันอังคาร แรม สิบค่ำเดือนห้า ปีมะเสงจ้ะ ขณะนี้เวลา ห้านาฬิกาสามสิบ สองนาที เช้าวันนี้จะไหว้พระตอนเช้า กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย สวดนมัสการพระพุทธเจ้า สวดพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ สวด คาถาการวัตสูตร สวดคาถาอายุยืน สวดคาถาเมตตา นั่งจิตตภาวนา แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลจ้ะ สาธุ ข้าพเจ้าขอเอาเทียนธูปไฟฟ้านี้บูชาคุณพระรัตนตรัย สาธุ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมอันว่านมัสการเมแห่งมือข้าพเจ้าทั้งสิบนิ้ว ข้าพเจ้าจะขอประนมนมัสการไหว้ ข้าพเจ้าจะขอสรรเสริญถึงคุณพระบิดา ยี่สิบเอ็ด คุณพระมารดา สิบสอง คุณแม่พระโพธิ์ศพ สามสิบแปด คุณพระพุทธเจ้า ห้าสิบหก คุณพระธรรมเจ้า สามสิบแปด คุณพระสงฆ์เจ้า สิบสี่ คุณพระอาจารย์ สิบทัศ คุณพระกรรมฐาน แปด คุณพระคงคา สิบสอง คุณพระธรณี ยี่สิบเอ็ด คุณไฟ หก คุณลม เจ็ด คุณอากาศ สิบ คุณอักษร สี่ คุณอักขระ สามสิบ สาม คุณนิสวัสดิ์คุณอัศวาสคุณปัสสวาสคุณดวงแก้วทั้งสามประการ คูณศีลห้าคูณศีลแปดคูณศีลสิบคูณศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณปัญญายาณคุณพระโสดาสกินาคา คุณพระอรหันตาคุณมรรคสี่คุณผลสี่คุณพระนิพพานหนึ่งจึงรวมกันเป็นเก้าคุณศีลบารมีคุณทานบารมีคุณเนกขัมบารมีคุณปัญญาบารมีคุณวิยะบารมีคุณขันติบารมีคุณสัจจะบารมีคุณอธิษฐานบารมีคุณเมตตาบารมีคุณอุเบกขาบารมี คุณพระคาถายันคุณพิสมรประเจตและมงคล คุณพระธรรมเจ้าทั้งแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์พระอรหันตาเจ้าคุณพระไตรปิฎกทั้งภายนอกและภายในคุณพระฤาษีนาวาคุณพระฤาษีตาไฟคุณพระฤาษีนารอดคุณพระฤาษีนารายณ์คุณพระฤาษีบรมโกศคุณพระฤาษีวัดสุนคุณพระฤาษีกัสสปะคุณพระฤาษีทั้งร้อยแปดองค์ ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเสด็จลงมานั่งเป็นประธานข้าพเจ้าจะขอสวดมนต์ทำการมงคลสิ่งใดๆขอให้ประสิทธิวันคุณเทวดาคุณนางคุณพระราชาคุณนางคุณครูอุปชฌาย์อริยะคุณนางคุณมารดาคุณนางคุณบิดาคุณนาง คุณพระเสื้อเมืองทรงเมืองคุณพระหลักเมืองอาเรืองฤทธิ์ทั้งคุณพระอาทิตย์หกคุณพระจันทร์สิบห้าคุณพระอังคารแปดคุณพระพุธสิบเจ็ดคุณพระฤหัสบดีสิบเก้าคุณพระศุกร์ยี่สิบเอ็ดคุณพระเสาร์สิบคุณพระเกศเก้าคุณพระราหูเพชรสิบสอง ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเสด็จลงมาช่วยข้าพเจ้าในวันนี้ขอให้ประสิทธิแก่ตัวของข้าพเจ้าสิทธิกุกิจจังสิทธิการิยังสิทธิตถาคโตสิทธิเตโสเสโยสิทธินิจังสิทธิกัมมังขอให้ประสิทธิเม พุทธังปัสสะสิงหาวาจังธัมมังปัสสะสิงหาวาจังสังฆังปัสสะสิงหาวาจัง พุทธังสังสะธัมมังสังสะสังฆังสังสะพุทธังสัมระธัมมังสัมระสังฆังสัมระพุทธังนกันตังธัมมังนกันตังสังฆังนกันตังพุทธังรักษาธัมมังรักษาทั้งสังฆังรักษาสาธุสาธุสาธุขอให้สำเร็จประโยชน์นะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุท ธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวาคาโตภะคะวตาธัมโม สันติติโกอาการุโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโภวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคคราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆหาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโรกัสสติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธติปิโสภะคะวาวิชาจรณะสัมปันโนติปิโสภะคะวาสุขโตอิติปิโสภะคะวาโรกวิทูติปิโสภะคะวาอนุตตโรปุริสธัมมสารติติปิโสภะคะวาสัตถาเทวมนุสสานังติปิโสภะคะวาพุทโธติปิโสภะคะวาภะคะวาติ พุทธคุณวะโคปะทาโมอิติปิโสภควาภินิหารปรมิสัมมโนติปิโสภะอุรารัสสยปรมิสัมมโนติปิโสภวปณิธานะปรมิสัมมโนติปิโสภความหากรุณาปรมิสัมมโนติปิโสวายานะปรมิสัมมโนติปิโสภควาปโยคะปรมิสัมมโนติปิโสภวายุติปรมิสัมมโนติปิโสภวสุติปรมิสัมมโนติปิโสภวาคาภะโอกันติปรมิสัมมโนติปิโสภวาคาภะติติปรมิสัมปันโนอภินิหารวะโคทุติโยอิติปิโสภควาคาภาวุฒานะปรมิสัมมโนติปิโสวะคาภามระวิระหิตะปรมิสัมมโนติปิโสวะอุตมะชาติปรมิสัมมโนติปิโสภวะคาติปรมิสัมมโนติปิโสภวะอภิรูปะปรมิสัมมโนติปิโสภวะสุวรรณะปรมิสัมมโนติปิโสภวะมหาสิริปรมิสัมมโนติปิโสภวะอโรหะปรมิสัมมโนติปิโสภวะปรินามะปรมิสัมมโนติปิโสภวะสุนิธะปรมิสัมปันโนภพวุฒานวะโคตติโยอิติปิโสภวาภิสัมโพธิปรมิสัมมโนติปิโสวะศีลขันธาปรมิสัมมโนติปิโสวะสมาธิขันธาปรมิสัมมโนติปิโสวะปัญญาขันธาปรมิสัมมโนติปิโสภควาทวัติงสามหาปุริสรคณะปรมิสัมปันโนอภิสัมโพธิวะโคจตุโถอิติปิโสภวามหาปัญญาปรมิสัมมโนติปิโสปุถุปัญญาปรมิสัมมโนติปิโสภวหาสปัญญาปรมิสัมมโนติปิโสวะสวนะปัญญาปรมิสัมมโนติปิโสวติกะปัญญาปรมิสัมมโนติปิโสปัญจจักขุปรมิสัมมโนติปิโสอัฏฐารสพุทธกรปรมิสัมปันโนมหาปัญญาวะโคปัญจโมอิติปิโสภวาทานะปรมิสัมมโนติปิโสศีลปรมิสัมมโนติปิโสภเนคขมะปรมิสัมมโนติปิโสภวาปัญญาปรมิสัมมโนติปิโสภวาวิริยะปรมิสัมมโนติปิโสวะขันติปรมิสัมมโนติปิโสวะสมาธิปรมิสัมมโนติปิโสวิมุตติปร ปรมิสัมมโนติปิโสภควา วิมุตติญาณปรมิสัมมโนติปิโสภวิมุตติญาณทัสสนะปรมิสัมปันโนปรมิวโคสัตโถอิติปิโสภวทัสสะปรมิสัมมโนติปิโสวัทัสสะอุปปรมิสัมมโนติปิโสวัทัสสะปรมัตถปรมิสัมมโนติปิโสภวสมะติงสะปรมิสัมมโนติปิโสภวะตังตังสานะสานังคาปรมิสัมมโนติปิโสอภิญญาณปรมิสัมมโนติปิโสสติปรมิสัมมโนติปิโสวสมาธิปรมิสัมมโนติปิโสภวิมุตติปรมิสัมมโนติปิโสภวิมุตติญาณปรมิสัมมโนติปิโสภวิมุตติญาณทัสสนะปรมิสัมปันโนทัสสะปรมิวะโคสัตตโมอิติปิโสภววิชาจารณวิปัสสนาปรมิสัมมโนติปิโสภวามโนมายิทธิวิชาปรมิสัมมโนติปิโสอิทธิวิชาปรมิสัมมโนติปิโสวัติภาโสตวิชาปรมิสัมมโนติปิโสปรจิตตวิชาปรมิสัมมโนติปิโสวะบุเพนวาสานุสติวิชาปรมิสัมมโนติปิโสวัติภาจักขุวิชาปรมิสัมมโนติปิโสภวจรณวิชาปรมิสัมมโนติปิโสวจรณธรรมวิชาปรมิสัมมโนติปิโสวะอนุปุพพวิหารปรมิสัมปันโนวิชาวโคอัฏฐโมอิติปิโสภวิชา อิติปิโสวะปริญญาปรมิสัมมโนติปิโสวะหปหานะปรมิสัมมโนติปิโสวะสติกิริยาปรมิสัมมโนติปิโสวะภาวนาปรมิสัมมโนติปิโสภวะปริญญาปหานะสติกิริยาภาวนาปรมิสัมมโนติปิโสจตุธรรมสัจจะปรมิสัมมโนติปิโสภวะปฏิสัมภิทายานะปรมิสัมปันโนปริญญาวะโคนาวะโมอิติปิโสภะโพธิปักขิยธรรมะปรมิสัมมโนติปิโสวสติปัฏฐานปัญญาปรมิสัมมโนติปิโสวสัมมาปัฏฐานปัญญาปรมิสัมมโนติปิโสวอิทิปาทปัญญาปรมิสัมมโนติปิโสอินทรียปัญญาปรมิสัมมโนติปิโสภวะภละปัญญาปรมิสัมมโนติปิโสโพสังฆปัญญาปรมิสัมมโนติปิโสอัฏฐังคิกมัคคะธรรมะปรมิสัมมโนติปิโสภความหาบริษัทสิกิริยาปรมิสัมมโนติปิโสวะอนาวรญาณวิมุขขปรมิสัมมโนติปิโสภควะอรหัตตผลมุตติปรมิสัมปันโนโพธิปักขิยวะโคทัสสโมอิติปิโสวัทัสสะพลญาณปรมิสัมมโนติปิโสวัฏานาฐานาญาณปรมิสัมมโนติปิโสภวาวิปากายานะปรมิสัมมโนติปิโสสัพพทาคามินิปฏิปทาปรมิสัมมโนติปิโสภวนานาธาตุญาณปรมิสัมมโนติปิโสวสัตตานังนานาวิมุตติกญาณปรมิสัมมโนติปิโสวะอินทรียปโรปยติปรมิสัมมโนติปิโสวนานิโรธาวุฒานาญาณปรมิสัมมโนติปิโสบุเพนวาสานุสติญาณปรมิสัมมโนติปิโสภวจตุปปาจายานะปรมิสัมมโนติปิโสวะอาสวะกยญาณปรมิสัมปันโนทัสสะพลญาณวะโคเอกาทัสสะโมอิติปิโสวะโกติสหัสสานังปะโกติสหัสสานังหัตถินังพระทละปรมิสัมมโนติปิโสภวะปุริสโกติทัสสะสหัสสานังหัตถินังพระทละปรมิสัมมโนติปิโสวะปัญจจักขุญาณปรมิสัมมโนติปิโสวยมกายานะปรมิสัมมโนติปิโสวะศิรคุณะปรมิสัมมโนติปิโสวะคุณะปรมิสมาปฏิปรมิสัมปันโนกายภรวะโคทาวาทัสสะโมอิติปิโสภะ อิติปิโสภควาถามาภระ ปารมิสัมมโนติปิโสวัฏฐามาภรญาณปารมิสัมมโนติปิโสภระปารมิสัมมโนติปิโสภรญาณปารมิสัมมโนติปิโสวะปุริสะปารมิสัมมโนติปิโสวะอตุลยะปารมิสัมมโนติปิโสวญาณปารมิสัมมโนติปิโสอุสาหะปารมิสัมมโนติปิโสภควา ภเวสีญาณปารมิสัมปันโนถามาภระวโคเทระสามโมอิติปิโสวจริยาปรมิสัมมโนติปิโสวจริยาญาณปรมิสัมมโนติปิโสวะโลกตจริยาปรมิสัมมโนติปิโสวะโลกตจริยาญาณปรมิสัมมโนติปิโสวยาตตจริยาปรมิสัมมโนติปิโสวยาตตจริยาญาณปรมิสัมมโนติปิโสพพุทธจริยาปรมิสัมมโนติปิโสพุทธจริยาญาณปรมิสัมมโนติปิโสติวิทจริยาปรมิสัมมโนติปิโสวติวิทจริยาญาณปรมิสัมมโนติปิโสภควาปรมิอุปปรมิปรมัตถปรมิสัมปันโนจริยาวโคจตุทัสสโมอิติปิโสภวะปัญจุปาทานะขันเทสุอนิจจลักขณะปรมิสัมมโนติปิโสวะปัญจุปาทานะขันเทสุทุกขลักขณะปรมิสัมมโนติปิโสวะปัญจุปาทานะขันเทสุอนัตตลักขณะปรมิสัมมโนติปิโสภควาอายาตาเนสุติลักขณญาณปรมิสัมมโนติปิโสวะอัฏฐารสธาตุสุติลักขณญาณ ปรมิสัมมโนติปิโสภควา บารมีอุปปารมิปรมัตถปรมิสัมปันโนจริยาวโคจตุทัสสโมอิติปิโสภควาคัตตฐานะปรมิสัมมโนติปิโสคัตตฐานะญาณปรมิสัมมโนติปิโสภวาวะ วสีตะปรมิสัมมโนติปิโสภวาสีตายานะปรมิสัมมโนติปิโสสิกขาปรมิสัมมโนติปิโสสิกขาญาณปรมิสัมมโนติปิโสสังวระปรมิสัมมโนติปิโสภควาสังวรญาณปรมิสัมปันโนคัตตฐานวโคโสราสโมอิติปิโสพระพุทธปเวนิปรมิสัมมโนติปิโสภวพุทธปเวนิญาณปรมิสัมมโนติปิโสภวยมกะปฏิหาริยะปรมิสัมมโนติปิโสวยมกะปฏิหาริยะญาณปรมิสัมมโนติปิโสภวนา วิหารพมญาณปรมิสัมมโนติปิโสภวานาวรญาณปรมิสัมมโนติปิโสภควาอปาริยันตญาณปรมิสัมมโนติปิโสวสัพพัญญุตายานะปรมิสัมมโนติปิโสภวะจตุวิสติโกติสตวชิระญาณปรมิสัมปันโนปเวนิวะโคสัตตรัสสโม อธิอุนิสวิสโยธัมโมโรเกอนุตตโรสภาสตตาหิตตายะตังตวังคณหาหิเทวเตปริวัสเสระสทันเทมนุสเสหิปาวเกพยเกนาเกวิเสโพเตการมารเนนวาสภาสมามรณมโตทเปตวาการมาริตังตัสเสวานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสัทธาสุทธสีรังสมาทายะธรรมังสุจาริตังจเรตัสเสวานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสัทธาริกิตังจิตตังภูสังธารนังวาจนังครุงปเรสังเทสนังสุตวาตัสสะอายุปวัตติติ เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติเชตวเนอนาถปินทิกสะอารเมตตะโกภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภทันเตสิเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตถะโวจา เมตตายาภิกขเวเจโตมุติยาอาเสวิตายาภาวิตายาพหุริกตายายานิกตายาวัตถุกตายาอนุติตายาปริกิตายาสุสมารทายาเอกาทาสานิสังสาปฏิกังคากตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิภูสตินาปาปะกังสุปินังปัสสติมโนสานังปิโยโหติอมโนสานังปิโยโหติเทวตารกันตินาสาคิวาวิสังวาสัทธังวากมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสิตติอสัมมุนโหการังกโรติอุตริงอปติวิชันโตพรหมโรกูปโกโหติเมตตายาภิกขเวเจโตมุติยาอาเสวิตายาภาวิตายาพหุริกตายายานิกตายาวัตถุกตายาอนุติตายาปริกิตายาสุสมา รทายะเออิเมเอกาทสานิสังสาปฏิกังคาติอิธามโวจะภะคะวะอัตตมนาเตภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันตุนติ
นะคะ ได้ ร่วมกับ ทางสภาสมาคมแม่บ้านทหารบก และร่วมกับผู้บัญชาหน่วยเฉพาะกิจ ตู้บังคับชุดควบคุมป้องกันชายแดนและพัทยานะคะไปตรวจเยี่ยม การปฏิบัติงานมอบสิ่งของบำรุงนะคะให้กับกำลังพลในพื้นที่รับผิดชอบ ของกองกำลังชลาเพื่อสร้างขวัญกำลังใจและความเชื่อมั่นในการปฏิบัติภารกิจป้องกันชายแดนรวมถึงการตั้งจุดบริการประชาชนช่วงเทศกาลสงกรานต์ ร่วมกับหน่วยงานราชการและจิตอาสาภาคประชาชนนะคะ ในโอกาสนี้ ได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผู้ยากไร้ในอำเภอชายแดนด้วยนะคะ ค่ะก็เป็นการไปมอบสิ่งของบำรุงต่างๆให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติภารกิจการดูแลชายแดน และรวมกับคลองลึกอำเภออรัญประเทศอำเภออรัญประเทศด้วยนะคะ ค่ะก็ แถวอำเภอคลองหาดด้วยการมอบสิ่งของให้กับผู้ยากไร้ในพื้นที่ บ้านเหลาอ้อยตำบลหนองสังอำเภออรัญประเทศสามรายนะคะแล้วก็บริเวณ อำเภอคลองหาดอีกสี่รายค่ะ แล้วก็ตรวจเยี่ยมจุดบริการประชาชนบริเวณหน้าวัดเหลาอ้อยนะคะ บ้านเหลาอ้อยตำบลหนองหนองสังอำเภออรัญประเทศค่ะซึ่งเป็นจุดบริการประชาชนที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในพื้นที่ชายแดนและประชาชนที่เดินทางมาจากภาคกลางภาคตะวันออก ค่ะ เชิญทางผู้ว่าสายล่างนะคะ ในโอกาสนี้กำลังพลและประชาชน ที่ได้รับมอบสิ่งของต่างรู้สึกขอบคุณและมีกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่และดำเนินชีวิตต่อไปนะคะกองกำลังบูรพาดูแลพิทักษ์ นะคะพื้นที่ตามแนวชายแดนนะคะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลด้วยนะคะก็เป็นการ เยี่ยมเยียนกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะค่ะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยค่ะท่านผู้ฟัง และฝากเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะเพื่อการเป็นสวอย่างมีคุณภาพนะคะใช้ศัพท์ จะบอกว่าสูงอายุสูงอายุหรือว่าจะเป็นสวยก็ได้นะ ห้าสิ่งที่ควรทำเพื่อ การ สูงอายุอย่างมีคุณภาพนะไม่อยากใช้คำว่าแก่เลย นะไม่อยากแก่ก็ทำหน้ายิ้มยิ้ม ไม่ได้แก่ สุขภาพสะอาดได้ หนึ่งดูแลอาหารและพฤติกรรมค่ะไม่หวานไม่เค็มไม่มัน นะคะไม่เหล้าไม่บุหรี่ลดความเสี่ยง นะคะเป็นคนแก่ป่วยติดเตียงสองออกกำลังกายนะคะเพื่อป้องกันสารพัดโรค นะคะโดยเฉพาะคนโสดที่ไม่มีใครดูแล ก็น่าเห็นใจนะคะเพราะฉะนั้น ดูแลสุขภาพนะคะอาหารเสร็จก็ออกไปเดินช้าๆอะไรอย่างนี้ด้วยเพื่อให้อาหารย่อยนะอย่านอนเลยนะไม่ใช่ทานอาหารเสร็จแล้วนอนไม่ได้นะทานอาหารเสร็จแล้วต้องเดิน นะคะให้อาหารย่อย สามสิบเงินออมเอาไว้ใช้บั้นปลายชีวิตเพราะแก่แล้วอาจจะไม่มีแรงทำงานอันนี้จริงใช่ไหมคะท่านผู้ฟังขนาดยังไม่แก่ยังเหนื่อยเลยถ้าแก่มากๆกว่านี้จะทำยังไงดีล่ะอ่าเพราะฉะนั้นเราควรรู้จักจัดสรรเงินให้ถูกนะคะค่ะสี่มันทำงานจิตอาสา ความสุขจากการเป็นผู้ให้จะช่วยให้มีความสุขอย่างเบิกบานนะห้าเตรียมบ้านให้พร้อมกับวัย ทิ้งบ้านสวยแต่พื้นที่ไม่ไหวคงต้องวางแผนปรับปรุงนะคะค่ะก็ เป็นจังหวัดสระแก้ว นะคะ ด้วยต้องขับรถดีใช่ไหมคะ อันนี้เป็นข้อมูลจาก สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระแก้วนะ ค่ะเอาแถมหมายเลขโทรศัพท์ให้ศูนย์สามเจ็ดสี่สองห้าศูนย์หกหกนะคะ ค่ะ ค่ะยังไง ถ้าไม่อยากแก่ก็ทำหน้ายิ้มยิ้ม นะคะ ค่ะ หัวเราะบ่อยๆนะคะค่ะไม่โกรธง่ายอารมณ์ดีเป็นนิจอ่า หน้าตาจะสดใส วัยรุ่นปิ๊งๆเลย เอาอีกเรื่องหนึ่งตาสว่างไว้ขับปลอดภัยถึงจุดหมายง่วงเสี่ยงอย่าฝืนขับถ้าร่างกายขอพัก นะคะเพราะง่วงแค่เสี้ยววินาทีก็อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ เพราะฉะนั้น ในการเดินทางไกลก็ต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะสำหรับผู้ขับรถนะ นะเริ่มต้นเลยที่ต้องนอนหลับให้เพียงพอนะ ส่วน สิ่งที่จะเสริมมานะ ในเรื่องของพวก ลูกอม ของเปรี้ยวหวานอะไรที่เป็นสิ่งเสริมนะแต่ว่าจริงๆแล้วคนที่จะขับรถเนี่ยค่ะจะต้องงดเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนหลังสี่โมงเย็นและพักผ่อนให้เพียงพอเจ็ดถึงเก้าชั่วโมงให้รู้สึกสดชื่นเวลาขับรถและปรับท่านั่งให้ถูกต้อง ไม่เอนที่นั่งเกินไปนะคะ เคี้ยวหมากฝรั่งหรือถั่วกระตุ้นการไหลเวียนเลือดและช่วยให้สมองตื่นตัว ดื่มน้ำเย็นบ่อยๆลดความเหนื่อยล้าหยุดพักทุกสองชั่วโมงหรือทุกหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรให้ร่างกายมีความสะอาด ผู้ที่จอดรถ ยี่สิบถึงสิบห้านาทีทันทีและยืดเส้นยืดสายล้างหน้าล้างตานะคะค่ะ ขอฝากเอาไว้ด้วยนะคะไม่ใช่เฉพาะช่วงเทศกาลนะคะ ค่ะให้ ฝากเอาไว้แบบในจิตสำนึกเลยอะนะคะเป็นการสร้างจิตสำนึกในเรื่องของความปลอดภัยนะ คือไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ดื่มสุราระหว่างขับรถไม่นะ นะคะง่วงไม่ขับไม่ใช้โทรศัพท์ระหว่างขับรถขับรถไม่ใช้ความเร็วไม่พอเหมาะนะจ๊ะความปลอดภัย ค่ะ
อาหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข อาหังนิทุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อาหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อาหังอภยาปโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความลำบาก อาหังอนีโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรค สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจ รักษาตนอยู่เย็นเป็นสุขเถิด สุโขปุญญัสสะอุจจโย ขอพระอานิสงส์กุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าได้สวดมนต์เจริญภาวนา ทำบุญทำกุศลต่างๆที่ผ่านมา ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานในปัจจุบันนี้และในอนาคตการเบื้องหน้าดังนี้ เมื่อก่อนข้าจะดับจิต ขอให้คิดได้ขอให้เทพไทยจงเรืองเห็นเป็นพยาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้ได้พบพระอรหันต์ตรัสกิเลส ข้ามเขตแว่นแฟน แดนสงสาร ขอให้ได้ประโยชน์ พระโพธิญาณ ไปนิพพานพ้นทุกข์ สุขกายใจ สิ่งใดชอบขอให้ได้ อย่าช้านัก สิ่งใดรักขอให้สม อารมณ์หมายขอให้ได้พบพระศรีอาริยะทุกๆชาติไม่คลาดไกล ขออย่าได้ตายท่ามกลาง ระหว่างอายุปัจจุบัน ถ้ายังไม่ได้พระอรหันต์ ขอให้ได้สมบัติทั้งมนุษย์และสวรรค์ อย่าขัดข้องทรัพย์สินทุกสิ่งอัน คนใจบาปหยาบช้าใจอาถรรพ์ อย่าได้ผ่านพบประสบเลย ขอให้ข้าพเจ้าสุขกายใจทุกๆชาติ นิพพานะปัจจโยโหตุปัจจุบันเนกาเรขอให้ข้าพเจ้าจงถึงซึ่งนิพพานในอนาคตกาลเบื้องหน้าโน้นเถิด
แล้วก็ เรามอเตอร์ไซค์ก็ควรจะจอดออกไปห่างด้วยนะคะ ห่างจากที่ รถยนต์ก็
อิทังเม มาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาพ่อตาแม่ยายของข้าพเจ้าปู่ย่าตายายครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันและบรรพบุรุษทุกๆท่านคนเคยรักเคยชังแต่ปรางก่อนคนเคยร่วมเคยรักสมัครใคร่ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉันตลอดแพทย์พยาบาลทหารตำรวจรัฐบาลและสาธุชนทั้งหลายที่ได้บำรุงพระศาสนาขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉันและเทวดาทุกหมู่เหล่าตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวรมีพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาฬท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลีแม่พระธรณีแม่พระคงคาแม่พระโพธิ์ศพแม่พระเพลิงแม่พระพรายตลอดสรรพสัตว์ทั้งหลายและผู้มีพระคุณทั้งหลายและดวงวิญญาณทั้งหลายที่รับความทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ที่รับความสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปขอท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงได้รับอนุโมทนากุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำมาแล้วด้วยกันทุกตัวทุกตนทุกคนทุกองค์เทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ